ราชสมภพ วาระครบนบศิระกาล สาม มิถุนายน ทรงสำราญเกษมศรี เฉลิมพระชนมพรรษาพระราชินี สดุดีคู่ภูมีองค์ราชา พระจริยวัตรงดงามตามรอยบาท ไทยทั้งชาติน้อมพรสถิตทุกทิศา พระไตรรัตน์ในสากลดลสุขมา ทั่วอาณาขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายอธิรัฐ รัตนเศรษฐ์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม รักษาราชการแทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม และคณะผู้บริหาร ข้าราชการ พนักงานรัฐวิสาหกิจกระทรวงคมนาคม